ไตร่ตรองให้ดีก่อนทอ ด้ายแต่ละเส้นจะนำไปสู่โชคชะตาใหม่
ฉันไม่อยากทออีกต่อไปแล้ว ฉันแค่อยากคลายมันออก ต้องทำยังไงถึงกลับไปได้
เริ่มตรงที่เธอบรรจบ แล้วตามด้วยคลายออกให้หมด
แม้ทีแรกจะสับสน ทว่าฉันก็ลงมือ ฉันเริ่มด้วยการคลายเส้นด้ายเวทมนต์ที่เป็นการขับไล่อิซาเบลล่าในตอนนั้นออกไป เครื่องทอเริ่มฮัมเบาๆละอองแสงฟุ้งเริ่มหมุนรอบตัวฉัน ฉันฉีกใจทิ้ง พร้อมกับด้ายทุกเส้นที่ดึงออกไป ฉันคลายออกทุกลวดลาย คำขอเรื่องโซเฟีย นักเรียนดีเด่น พ่อแม่มั่งคั่ง เพื่อนร่วมชั้นที่เพิ่งมาสนิท ฉันมองชีวิตที่ฉันเคยสร้าง ชีวิตที่เคยยึดติด ค่อยๆจางไป ทีละเล็ก ทีละน้อย ฉันคอยดึงต่อจนสุดท้าย
รายงานข่าวสดในพื้นที่ เมื่อไม่นานมานี้เกิดการปล้นในธนาคารท้องถิ่น
ฉันกลับมาที่จุดเริ่ม ไม่มีอีกแล้วเวทมนต์ รวมไปถึงทุกอย่างที่มันเคยมอบให้ฉัน ความมั่งคั่ง เพื่อนฝูง คนรักของฉัน ทุกอย่างถูกลบหายไป น่าแปลกที่ฉันรู้สึกสงบ